ผมเรียนว่าสามท่าน ที่อภิปรายเกี่ยวกับกระทรวงกลาโหมเนี่ย ก็ ท่านวิโรจน์ นะท่านสมาชิกท่านวิโรจน์ท่านชยพลแล้วก็ท่านจิรัตน์ ผมก็พยายามตั้งใจฟังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านวิโรจน์ท่านก็จั่วหัวว่า เราหลอกลวงประชาชนบ้างตบตาประชาชนบ้าง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฟังวันนี้แล้วเนี่ย คนที่หลอกลวงประชาชนคนตบตาประชาชนนี่ คือท่านวิโรจน์ ตบตายังไงท่านไปโฆษณาไว้ว่าจะอภิปรายวันนี้แบบ เหมือนคุณภาพจะคับแก้วเลย ชวนให้คนติดตามฟังเต็มบ้านเต็มเมือง แต่เอาเข้าจริงนั้นเป็นเรื่องเก่าๆมาก เรื่องเดิมที่ผมท่านเคยพูดผมเคยตอบ แล้วท่านไปเปิดดูนะฮะ 90% เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในรัฐบาลเก่า เป็นพฤติกรรมที่สะสมหมักหมมเป็นเคสที่ผมกับท่านก็เคยพูด เคยว่ากองทัพมา เป็นเรื่องเดิมในรัฐบาลเก่า แล้ว ท่านก็พูดไปพูดมาเหมือนให้ชาวบ้านเข้าใจว่าเรื่องเหล่านั้นมันเกิดในรัฐบาลนี้ แล้วท่านก็พยายามจะพูดว่า6 เดือน 7 เดือนที่ผมอยู่เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้แก้ปัญหา อันนี้คือทำให้ชาวบ้านผิดหวังนะ ส่วนท่านที่สองท่านชยพลนี่ท่านก็เป็นคนรุ่นใหม่ดีท่านก็อภิปรายดี แต่ว่าท่านก็ไม่มีจุดเน้นไม่มีโฟกัสประเด็นผมก็พยายามฟังมันก็จับยากอยู่ ท่านก็ไปเรื่อยๆลักษณะบ่นของท่านไป ก็แต่พยายามจะตอบท่านนะแต่ว่าขอบคุณท่านรัฐมนตรีวรวุฒิท่านตอบไปแล้วเกี่ยวกับกระทรวงทรัพย์ ท่านสุดท้ายท่านจิรัตน์ ถ้าฟังให้จบแล้วเนี่ย ท่านกำลังอภิปรายคณะกรรมการสอบสวน ของกองทัพเรือที่เขาตั้งสอบสวนเรื่องเรือหลวงสุโขทัยท่านก็จะดีเฟนท่านก็จะหักล้างท่านก็จะโต้แย้งกับกรรมการชุดนั้น จะยังไม่เกี่ยวกับผมนะ ส่วนใหญ่แล้วไม่เกี่ยวกับผมหรอกแต่ผมพยายามเอาผมไปเกี่ยว จะพยายามรับผิดชอบให้